เครื่องวัดค่าความเป็นกรดด่าง pH meter เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความเป็นกรดด่างของสารละลาย โดยมีส่วนประกอบหลักคือ อิเล็กโทรดหรือหัววัด ซึ่งจะเปลี่ยนค่าศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้เป็นค่า pH ส่วนประกอบของเครื่อง อิเล็กโทรดหรือหัววัด หัววัดอุณหภูมิ แผงควบคุมการทำงาน หน้าจอแสดงผล ขวดเก็บสารละลายรักษา ขั้นตอนการใช้งาน ขั้นตอนการคาลิเบรตค่า pH กดปุ่ม On Off เพื่อเปิดเครื่อง เลือกการวัดค่า pH โดยกดปุ่มโหมด การถอดอิเล็กโทรดออกจากขวดเก็บสารละลายรักษา โดยหมุนคลายฝาขวดออกเล็กน้อย จากนั้นค่อยดึงอิเล็กโทรดออกจากขวด ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น จากนั้นซับด้วยกระดาษทิชชู่ การคาลิเบรตค่า pH จะเริ่มต้นที่สารละลายบัฟเฟอร์ pH 7 จุ่มอิเล็กโทรดลงในสารละลายบัฟเฟอร์แล้วคนสักครู่ กดปุ่ม Cal บนหน้าจอจะปรากฏคำว่า Cal เพื่อแสดงให้ทราบว่าเครื่องกำลังอยู่ในโหมดคาลิเบรต รอจนค่าที่อ่านได้คงที่ ซึ่งเมื่อค่าคงที่หน้าจอจะปรากฏคำว่า Ready กดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันค่าที่ได้จากการคาลิเบรต หลังจากนั้น ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นและซับด้วยกระดาษทิชชู่ เสร็จแล้วทำการคาลิเบรตสารละลายบัฟเฟอร์ pH 4 และ 10 ตามลำดับ หลังจากคาลิเบรตด้วยสารละลายบัฟเฟอร์ทั้ง 3 ค่าเสร็จแล้ว เครื่องจะกลับเข้าสู่โหมดการวัดโดยอัตโนมัติ โดยหน้าจอจะปรากฏคำว่า MEAS ขั้นตอนการวัดค่า pH ของสารละลายตัวอย่าง ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น จากนั้นซับด้วยกระดาษทิชชู่ จุ่มอิเล็กโทรดลงในสารละลายตัวอย่างที่ต้องการวัด รอจนค่าที่อ่านได้คงที่ โดยหน้าจอจะปรากฏคำว่า Ready แล้วจึงอ่านค่า pH ที่ได้ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นแล้วซับด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วเก็บอิเล็กโทรดไว้ในขวดเก็บสารละลายรักษา เพื่อเก็บรักษาอิเล็กโทรด เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้กดปุ่ม On Off เพื่อทำการปิดเครื่อง ข้อควรระวัง ห้ามนำสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานที่ใช้คาลิเบรตแล้วกลับมาใช้อีก เพราะสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานที่ปนเปื้อนจะทำให้ค่าการคาลิเบรตผิดพลาด ซึ่งจะส่งผลต่อความแม่นยำในการวัดค่าของเครื่อง เมื่อไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน ควรจะแช่อิเล็กโทรดในสารละลายเก็บรักษาประมาณ 30 นาที ระวังอย่าให้อิเล็กโทรดกระทบกับของแข็งอย่างแรง การบำรุงรักษา ควรเก็บปลายกระเปาะอิเล็กโทรดให้เปียกเสมอ โดยให้เก็บไว้ในสารละลายสำหรับเก็บรักษา ไม่ควรเก็บในน้ำกลั่น หลังการใช้งานควรปฏิบัติดังนี้ ล้างหัวอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น หากใช้หัววัดอิเล็กโทรดแบบเติมน้ำยาอิเล็กโทรไลต์ ให้ปิดช่องเติมน้ำยาอิเล็กโทรไลต์ เก็บหัววัดอิเล็กโทรดในสารละลายสำหรับเก็บรักษา